สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้พี่สาวใต้พามาเดินตลาดนัดวันเสาร์นะคะ เนี่ยก็ เดี๋ยวไปเรียกกันนะคะว่าเขาขายอะไรกันมั่งนะคะทุกคน แต่ส่วนมากมันจะเป็นของกินเป็นเสื้อผ้านะคะ อันนี้ของเล่นเด็กก็มีนะคะ ไปค่ะไปดูกันนะคะ ว่าเขาขายอะไรกันมั่งในร้านนัดวันเสาร์ตลาดธานีซองนะคะ เป็นยังไง ตัวเท่ามดใส่ไม่ได้ตัวเล็กนิดเดียว มันบ่ได้กินข้าวดิ ไก่ต้มน้ำปลาหอมน้ำปลาเทือน ไก่อบโอ่ง <laughs> ช่องในโอ่ง <laughs> มีชาบูเคลื่อนที่ค่ะพี่น้อง
เอ้ยอย่าล็อกก่อนเรานะ ไม่ยอมนะแต่เดียวอ่ะล็อกรอล็อกรอ ล็อกรอแน่แต่เดียวอ่ะ
ลูกชิ้นลวก มันก็น่ากินทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน แต่นี่ก็อ่าฝนตกนะคะ คนก็เลยจะหน่อยหน่อยไปสักนิดนึงแม่ค้าก็ไม่มากเท่าไหร่นะ ปกติแม่ค้าเยอะนะคะแต่นี่
ใส่เลยจ้า ดูก่อนได้เลยค่ะ
ผักของหมากกันเลย มัดห้าบาทสิบบาท ลูกโตมัดเท่าไหร่อะมา อ๋อ ลูกตอดองก็ยังลูกตอแกะแล้วก็มี อ๋อลูกตอแกะแล้วขีดห้าสิบบาท นั่นอะไรอ่ะนั้น ไว้เหรอ อ๋อป้าไปทำเผื่อมา ก็ทำเผื่อกินเนาะไว้นี่ อ๋อนี่ อ๋อนี่ติแกะแล้วนะคะทุกคน อ่อนๆใครกินเป็นมั่ง อันนี้ใครรู้จักมั่ง อันนี้ก็เรียกว่ามันคีนูนะคะ พี่เท่าตายกินไม่เป็นนะคะวาย เดี๋ยวค่อยซื้อค่ากับ กิขานิวไม่ใช่ หอยแมงภู่ อบให้เรียบร้อย พร้อมกินได้เลย โอ้โอ้โอ้ชนไฟชนวัยรุ่น <laughs>
ที่เธอสนใจก็ไม่รู้จะเริ่มที่ไหนคำพูดใด ที่ลาเลี่ยนไป จริงๆแล้วมันไกลไปเธอน่ารักพอเธอพูดจาลึกซึ้งก็เป็นเรื่องใจ เธอมองอะไรอะไรด้วยความอ่อนโยนไม่สมบูรณ์แต่สมดุลเป็นภาพรวมเธอนะโดน
เอาแหวนจวงเนี่ย ตอนนี้สวยไหมทุกคน แต่ว่ามันเป็นแค้นกุด ว่างนี่แค้นใหญ่ใช่ <laughs> แค้นใหญ่ ไม่อยากจะโชว์แค้น เห็นเสื้อผ้าไม่ได้ลูกจิตบะมีแหวะ ปูน แม่ค้าให้หมดแล้ววันนี้
ทำเหมือนแบบ
ตรงนี้จะเป็นเสื้อผ้าเสื้อหมากนะคะ คนไม่ค่อยคึกคักใส่เสื้อผ้า คนจะไปคึกคักใส่ของกินนะคะ กางเกงช้างกางเกงช้าง
รอยเดียวนะคะเลือกเลยจ้า เก่งรอยเดียวนะคะเลือกเลย
ไม่สวย
อ๋อสวยกว่าที่เราไปดูกันวันนั้นนะ
ที่ไหน
ที่งาน ปีใหม่นะ
อ๋อ
วันนี้ไก่ เก่งร้อยเดียวทุกแบบเลือกเลยจ้า
ทางโน้นไม่มีอะไรเลย มีแต่เสื้อผ้าเหมือนกันนะคะ ไป กลับกลับ ไปหาอะไรกินร้านนี้ได้เจอเลย <laughs> เล็กเดี๋ยวกินร้านหิว <laughs> เล็กเดี๋ยวกินร้านหิวร้านนี้อะไรหิวเลย
รู้สึกว่าเป็นวันเสาร์อาทิตย์น่ะไปฟาร์มเขาจะมีงานที่เปรี้ยวไปขายของนะ
มันจะมีอาทิตย์ที่สองกับอาทิตย์เท่าไหร่อะอาทิตย์สิ้นเดือนไหม
เออนั่นแหละ ใช่
เออ ตลาดวาย ตลาดวาย
อืม
นั่นลินอ่าเสื้อเสื้อเสื้อ แต่มันเป็นแขนกุดอ่ะ พี่ชอบอย่างสีนี้สีแดงลายสก๊อตนี่
ไหน อ๋อ
แต่มันเป็นแขนกุดนะ
อืม นี่ถ้ามีแขนสวยอยู่
ถ้าเป็นแขนเลยนะ แกชอบล่ะอะไรแบบนั้นฉันเห็นแก <laughs> ใส่งานน้องเบนน่ะ
ไม่ไอ้นั้นน่ะน่ารักแหละไอ้นั้นน่ะที่ใส่นะน้องเบนนะแต่ถ้าแบบนี้ไม่เอาเลยคอที่กว้างแบบนั้นนะไม่ไหว
ติดเข็มกัดเอาแล ลูกตอแพงแพงนะ
อืม
ไว้เสือควักหนอกนะ อ๋อฉันว่าพรุ่งนี้จะไป จะไปบิ๊กซีเอ็กต้าไปไหม
ไปไปไปกี่โมง
ไม่รู้เหมือนกันแล้วแต่ตื่น
เขาก็ไปเร็วแต่ไปหาเดินเที่ยวฉันอยากอยู่ที่แอร์เย็นๆน่ะ
โอ้ยหนาว เห็นมะละกอตรงนู้นว่าจะซื้อมะละกอ
เออไป เขาทำงานบ้านเสร็จหมดแล้ว
ข้าวเกรียบปักหม้อ ข้าหมูก็น่ากินเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงแต่โทรถามอ้วนก่อนอ้วนดูลาละ
เห็นขาหมูใช่ไหม
นานๆกิน ถามมันก็ไม่ ว่ามันเอาไหมเธอทายซิมันเอาไหม
เอา
เออเขาบอกมันเอานะเดี๋ยวนะ
ไม่แน่มันอาจจะกินข้าวแล้วก็ได้มั้ง
เธอทายว่ามันเอาใช่ไหม
มีลูกชิ้นใหม่ห้าบาทสิบบาทห้าบาทสามบาท
เอาเอาไหมถุงเท่าไหร่จ๊ะ
เลือกได้จ้ะเลือกได้
อ่าโอเคเดี๋ยวซื้อให้
ขาหมู
เอาหกสิบก็พอค่ะ หกสิบค่ะ
ถุงละหกสิบอันนู้นถุงละเจ็ดสิบ น่ากินนะต้มเปื่อย
นุ่มละลาย
ฉันไม่กินหรอกแต่ว่าฉัน
ๆซื้อไปให้ผัว
อ้วน ไม่อ้วนหรอกค่ะกินมื้อเดียวไม่อ้วน กินทั้งขาอ้วนลูก ถ้าถุงเดียวป้ารับรองไม่อ้วนลูก
เชื่อหรอก
แม่ค้าที่กินเยอะที่อ้วนเพราะว่ากิน
ไก่ไรกินไอ้นั่นนะ เออ
ชิมมาลูกชิมชิม
เออ จิ้มไปเรื่อยนะ
ชิมหลายทีวันนึง
ควันลุยๆค่ะพี่น้องเออ ไปได้ข้าหมูแล้วนะคะทุกคน
ก้มเลี้ยวด้วยเลยก้มหัวด้วยก้มหัวด้วย
ลูกชิ้นเห็นก็อยากกินอยากกิน
เจ็ดแปดเก้าสิบ สิบชิ้นนี้นะ เอาไหมหรือว่าเอาหมด เอาหมดเลย
ไข่คกค่ะทุกคน <laughs> เอาไข่มาใส่รางนมครก ทำเป็นนมครกไข่ เห็นมะละกอเล็กเดียวจะไปซื้อมะละกอ
บาค่ะ
นี่ลินลินอยากกินมะละกอ
อะไรจ้าหลักเลยยี่สิบบาทจ้ะฟังนี้
น่ากินอยู่นะมะละกอ
เออ
แล้วก็ยี่สิบนุ่นละโมสามสิบค่ะตับติมสยามาสิบแล้วก็เปี้ยง เลือกเลย หวานดีเน้นกันที่
Red Ready
เนี่ยไม่เละอันนั้นหมกเปรี้ยวนี่ซ้ำหรอ
มองเปรียวสามหลอด
เท่าไหร่คะอันนี้
ยี่สิบค่ะฟังนี้ยี่สิบทุกอย่าง
อ๋อ
อืม
นี่นุ่นละโมสามสิบ
ขนุนน่ากินมาก
หวานกรอบค่ะ
โอ้ขนุนใหญ่ๆอ้วอ้วอาอ้วอ้ว
เออ
เออหวานกรอบ ลองมาเสิร์ชสามสิบบาทเอาเลยสองโล
สามสิบไอ้นั้นยี่สิบเป็นห้าสิบน่าเน้นไหมทุกคนกะไอซื้อหลอกกออย่างเดียวได้ลงนุ้นกัน
ใจยังไม่ลาเว้นความ
เออ
ไม่เห็นความห้ามก็
<laughs> เอองามงามเลยลงนุ้นน่ะเออ
เออมันสวยนะ
เออ จ้าทุกคนเดี๋ยวจ่ายตังค์แป๊บนึงนะคะ
ผลไม้อะไรมั้งคะเราดูก่อนได้จ้า
ได้ ได้ผลไม้แล้วทุกคน อ๋อเห็นเห็นไข่เห็นข้าวเกรียบเดี๋ยวจะไปแลกข้าวเกรียบ
ยี่สิบค่ะสามถุงห้าสิบ
เก็บมีตังปีกไหม
ฮะ
มีตังปีกไหม
ยี่สิบค่ะ
จะทำไม
จะซื้อตะโป๊ะ
จะไปกินตรงไหน
เวลาไปกินที่บ้าน
ทุเรศ
<laughs> ทำไมแกจะกินด้วยเหรอ จะเอาแบบใดดีนี่
นี่อันนี้อร่อยฉันชอบกินมันเป็นข้าวเกรียบนาราเออ
เหรอ เหรอ ถุงเท่าไหร่นี่
ไม่แล้วแต่คนชอบเลย
เอานี้ก็ได้อะ
อันนี้ถุงเท่าไหร่จ๊ะ
สิบจ้าได้ยี่นารายี่ห้าอันเท่าไหร่นะ
ยี่สิบห้า
นารายี่ห้า
อ๋อมันเป็นของนาราดิ
ใช่เป็นของนาราเป็นข้าวเกรียบสด
อ๋อข้าวเกรียบนะคะพี่น้องก็
หรือว่าเธอจะเอาอันนี้ก็อ่าอันนี้ก็ได้นะกระโปงก็น่ากิน
นะ เหรอ
ข้าวทอดทอด
อันนี้ ตะโป๊ะเขาเรียกตะอะไรนะตะโป๊ะ
กระโปะ
คือโป๊ะอะไร <laughs> กะโป๊ะคือโป๊ะอะไรนั่นแหละเออ
กระโปะทอด ฉันพยายามเว้นของทอดไงไม่อยากกิน
เออ จ้าโอ้ยนั่นอันนั้นที่จริงนี่นี่นี่อันนี้อร่อย
สรุปเธอจะเอาไหน
<laughs> เกลือซื้อแล้วก็เอาอันนี้แหละ
อืมเอานี้แหละไป
โอ้ที่ ที่จริงอันนี้แหละอร่อยนี่นี่อันนี้อร่อยนะคะทุกคนเออ
อืม ไม่กรอบคุกๆเลยอ่ะ
เออ เออไปไปไปกินที่หน้าหอแกเดี๋ยว
อืม มันคือแบบเหนียวเหนียวด้วยอ่ะ
เออ
ฉันไปเอานั่นเหรอคุณก่อนไป
มันเป็นข้าวเกรียบของอิสลามเขาเรียก พี่ยาพี่สาวใต้เรียกปือโป๊ะกาโป๊ะอะไรนะ <laughs> เออ ไปค่ะทุกคนกลับบ้านแล้วนะคะ ทุกคนนะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่สาวใต้ด้วยนะคะ แมลงทอดนะคะหอมหอมนะคะ <laughs> ห่อหมกห่อหมกนะคะ จ้าเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอย่าลืมนะคะ กระดิ่งกุ้งกิ้งให้พี่สาวใต้ด้วยนะจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนนะคะ สวัสดีจ้า